นี่สวัสดีค่ะวันนี้เราพาพี่ม้าลายพี่ควายแล้วก็พี่วัวของเรานะคะมาสร้างบ้านกันด้วยนี่อิฐจิ๊กซอว์ทั้งหลายเหล่านี้เลย ไปดูกันเลยว่าต้องสร้างยังไงบ้างไปอ่ะ เดินชมบ้านก่อนนะคะเดินชมก่อนว่าจะสร้างยังไง แอบดูอะไรกัน นี่เราอิฐมากั้นอย่างนี้เลยนะคะนี่ มาออกไม่ได้แล้ว อยู่ในบ้านไปก่อน อ่า ขาดอะไรเนี่ยขาดหลังคานี่เอง หลังคาสีอะไรดีเอ่ย สีม่วงแล้วกันนะคะโอ้มาเต็มนี่แล้วเนี่ย นี่เลยเสร็จแล้วค่ะ มาเข้าไปอยู่ในบ้านสิ เข้าไปอยู่ในบ้านกัน เดี๋ยวนะ อึ๊บ ออกมาพร้อมกันออกมาพร้อมกันเดี๋ยว นี่ บ้านเสร็จแล้วนั่นเองอึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่วัวก่อน อย่าเพิ่งออกมา ว้าย วุ่นวายมากเด็กๆเอ้ย เอ้ย <laughs> ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย